ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
เซียนน้อยก็มาด้วยครับวันนี้ มา นัดกับอาจารย์ท่านหนึ่งครับผมนี่ครับมาถึงบ้านเขาแล้วแหละ มาดูนกกันครับแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเนาะ ครับไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่า ครับผม เขานัด มาดูนกมาคุยมาแลกเปลี่ยนความรู้ความ คิดเห็นกันนะครับก็เดี๋ยว ให้เขามาเปิดประตูบ้านให้ก่อนเดี๋ยวจะ พามาชมนก ด่านในแถวหุบพริกนะครับ ว่าเป็นยังไงครับผม ครับโอเคครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวกันนะครับว่าแกมีนก อะไรยังไงกันบ้างนะครับผม ครับก็มี ลูกน้องมาต้อนรับ3ตัว โอ้โห มีอยู่18ตัวไม่ต้องกลัวนะลูกเดินเฉยๆครับ8ตัว ไม่รู้อาจารย์เขา มีกี่ต่อนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับอาจารย์นุ้ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ
นก
ปล่อยเหรอ
ครับ
อ๋อ
ตัวเมียเหมือนกัน
ครับผมอาจารย์อุ้ยมีกี่ต่อครับ
สองสามตัวต่อเนี่ย
2-3 ต่อนะครับผม โอ้โห แมวอะไรมา
เมียเยอะครับ
ไหนทีเด็ดของอาจารย์อุ้ยอะครับ
เยอะเกิน
ตัว number one เลย นี่ครับโอ้ย้อนแสง อันนี้ นกต่อตัวนี้นี่ กี่กุ๊กครับผม
นี่ สองกุก
2กุกเสียงครับผม
เสียงใหญ่มั้งเสียงกลางๆครับ
2กุ๊ก 2กุ๊กเสียงใหญ่แล้วครับผม อันนี้ตัวเบอร์1เลยใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้
แล้ว อันนี้ก็คือเฉลยหมดเลยใช่ไหมแถวนี้พวกนี้
ครับ มีตัวโน้นอีกตัวหนึ่ง
นกต่อใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์อุ้ยพาทัวร์ทีละตัวดูครับ เพิ่งว่างจากงานใช่ไหมครับอาจารย์อุ้ย
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ลูกนก
อันนี้
ลูกนก
ลูกนกลูกป้อนเหรอเอามาป้อนเองเหรอครับ
ครับ
ตอนนี้ลูก เปิดให้ฟังหรือยังลูกป้อน
เปิดแล้ว
เสียงอะไร
เสียงเล็ก
เสียงเล็กกี่กุ๊กครับผม
ทุกหนึ่งครับ
โอเคครับ นะครับผมเข้ามาชมบ้านอาจารย์
คืน
อุ้ยนะครับ โอ้พะเนียดครับผม ตัวนี้นะครับอาจารย์อุ้ย
อันนี้นกใหม่ครับ
น
ต่อได้
กเฉลยใช่ไหมครับ
ครับ
พะเนียดใช้ใบไม้ปลอมนะครับผม ตัวนี้นะครับ
อันนี้นกลูกผสมครับตัวนี้
อ๋อไอตัวนี้ใช่ไหมที่ผมได้ยินเสียง
ครับ
ตรงนี้นะครับผมมีเรื่องเล่านะครับตรงนี้มีเรื่องเล่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ เดี๋ยวให้อาจารย์อุ้ย เสนอแต่ละไอตัวนั้นนะครับ
อันนี้ก็นกใหม่ได้เมื่อปีใหม่นั่นแหละกับตัวโน้น
อ๋อก็คือเฉลย อาจารย์อุ้ยมีประมาณ
ก็เลยตัวโน้น
4-5 ต่อใช่ไหมครับ
ครับ
4-5 ต่อก็ส่วนมากจะ มี18 ตัว
ครับ
18 ตัวรวมถึงนกต่อด้วยใช่ไหมครับ
ครับ มารวมกันหมดเลย
อ๋อ 18 ตัวรวมถึงนกต่อด้วย ก็ ส่วนมากก็จะเป็นเฉลยของนกต่อแกเนาะไอ้ number one ก็2กุ๊กเสียง
กลางไปใหญ่นั่นแหละ
เสียงกลางใบใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือเฉลยหมดพะเนียดสองหน้านี่ครับผม ดูไป แกก็จะ เรื่องเล่า ของตรงนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟัง คือผมมาทำมาถ่ายคลิปนี่แหละ ทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ยตรงต้นมะขามนี่ มันจะมีใบไม้เนาะมันยังไม่หล่นเนาะใบมันยังไม่หล่น ผมก็ไม่ได้เห็นกรงของแกหรอก ได้ยินแต่นกเสียงนกขันอยู่ตรงเหมือนว่าเราเข้าใจว่ามันอยู่ตรงพุ่มมะขาม ผมก็รีบยกขึ้นเลยครับผม ก็ล้ออยู่ตั้งนานไม่เห็นมันออกไปสักที <laughs> จนผมได้ยินเสียงไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ตัวนี้ ไอ้ลูกผสมเนี่ยผมถึงบางอ้อว่ามันต้องใช่ไม่ใช่นกไอ้ ธรรมชาติแน่นอนต้องเป็นนกคนเลี้ยงแน่นอนผมถึงได้รู้ว่าอ่ะ ตรงนี้คือ อาจารย์อุ้ยมา ซุ่มไว้ <laughs> โอเคครับผมนี่ครับผม อันนี้โหยังมีกรงว่างอีกเยอะเลยนะครับเนี่ย ยังมีกรงเยอะเลย อันนี้เล่นอยู่ตลอดเลยใช่ไหมครับอาจารย์ด้วย
ครับก็เล่นอยู่ตลอด
อ๋อ นี่ครับกรงว่างเยอะ นะครับผมต้องขอบคุณอาจารย์อุ้ยนะครับนี่วันนี้ผมไม่ได้นัดอาจารย์อุ้ยนะครับแต่ผมนัดอีกอาจารย์ท่านหนึ่ง แต่ผมมาผิดบ้านนะครับ <laughs> ผมเข้าใจว่า บ้านหลังนี้ คือคนที่นัดกับผม เห็นผมถ่ายอยู่เรื่อยใช่ไหมครับ
ครับ
ผมมาทำคลิปเพิ่งจะมาทำ เนาะ ไอ้ อยู่แขวนอยู่ตามต้นไม้
นี่ก็นกใหม่หมด
เป็นนกเฉลยหมด
ครับ
แล้วอาจารย์อุ้ยถ้าสมมติว่ามีคนเขาขอแบ่งนกเฉลยป่าภูเขาเนี่ยอาจารย์อุ้ยจะแบ่งไหม
เบี่ยงอยู่ครับ
แบ่งนี่ราคาไม่แรงหรือว่าราคายังไงแล้วคุยกันเอาเองเนาะ
เบี่ยง ครับ
นะครับผมวันนี้ก็มารีวิวให้อาจารย์อุ้ยโดยบังเอิญเลยนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็ มาเที่ยวแรกนี่ผมว่ายังไงก็ต้องโดนสักตัวสองตัวแน่ ผมนั่งรอเป็นชั่วโมงไม่ออกครับ มันออกไม่ได้ครับเพราะมันอยู่ <laughs> กรงเลยอยู่ในกรงก็ออกไม่ได้เนาะ นี่ครับผมเฉลยของแกก็รวมๆแล้วก็18ตัว ถ้าฤดูกาล นกพร้อม เนาะ
ครับ
ช่วงนี้เราต้องเข้าใจกันนะอาจารย์
ครับ
นกถ่ายขนนกต่อถ่ายขนนกป่าถ่ายขนอากาศร้อน
ครับ ครับร้อน
ยังไง มันไม่เข้าดูแล้วครับผม
ครับครับ
อย่างผมมาอย่างช่วงสงกรานต์นะผมได้แค่ตัวเดียวเอง
ร้อนร้อนมาก
โอเคครับผมยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วก็ขอบคุณอาจารย์อุ้ยมากนะครับผมครับ ที่ ให้มา รีวิวนกของแกนะอันนี้สองกุ๊กเสียงกลางใบใหญ่นะครับตัวเอกแก ส่วนอีกตัวนก ก็อยู่โซนนู้นเนาะอยู่โซนนู้นนะครับนกแก มีเท่าไหร่นะอาจารย์ด้วยนกต่อ
สามต่อ
สามต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรแกไว้แล้วก็ จะลง ให้กับอาจารย์ทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็นกต่อใช่ไหมครับ
ไม่ยังไม่ได้ต่อสักทีเลยเนี่ย
ยังไม่ฝึกนะฮะ
ยัง
ตัวนี้ตัวขวามือนี่เป็นอ่างเท่าไหร่นะครับอาจารย์นุ้ย
7-8ครับเนี่ย
อ่างมี7มี8นะครับผมเดี๋ยวจะได้ยินไหม จะได้ฟังไหมได้ยินได้ฟังไหมครับ
แขนเนี่ย
เห็นนะ เห็นนะมันก็จะบันทึกเลยนะ <laughs> นี่แหละ